สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง สิมาเว้าเรื่องราวของความเป็นเจ้าของนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง มาเว้าเรื่องราวของความเป็นเจ้าของนะคะพี่น้อง ไผๆ นะคะพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ ความเป็นพ่อเป็นแม่ ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เฮาต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ อันใดที่เป็นของเฮา แม่นบ่ล่ะ เฮาก็รู้สึกหวงแหน อันใดที่เป็นสิ่งที่เฮาก่อร่างสร้างขึ้นมา เฮาก็มีความรู้สึกว่านี่คือของเฮา นี่คือสิ่งที่เฮาเฮ็ดขึ้นมากับมือ ให้เข้าใจคำว่าธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าเรื่องธรรมชาติแล้ว หากว่าเฮาก่อตั้ง เฮาเฮ็ดอิหยังขึ้นมาสักอย่างหนึ่งนะ แล้วเฮาก็คือเจ้าของ หากว่ามื้อใดมื้อหนึ่ง สิมีผู้มารบกวน สิมีคนทางนอกนะคะ จะมารบกวนสิ่งที่เฮาสร้างขึ้นมา หรือจะมาญาดแย่ง หรือ โอ้ มันหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าจั่งใดนะคะ หรือว่าจะมาปลุกปั่น เฮ็ดให้ระบบภายในของเฮาเกิดความสูญเสีย ยกตัวอย่างหลายๆ หลายๆ ส่วนงานนะคะ อันนี้คือเกริ่นซะก่อนนะคะพี่น้อง ทีนี้หันมาเบิ่งเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ความเป็นพ่อหัวหน้าวง ความเป็นเจ้าของนะคะ สิต้องแยกแยะให้มันออกเด้อจ้ะ ความเป็นเจ้าของกับความเป็นผู้ชม ห่าลางคนอาจจะบ่เข้าใจ ห่าลางคนอาจจะคิดว่า ณ ตอนนี้นะพี่น้อง เอาว่าปัจจุบันนี้เลย ความรู้สึกของความเป็นเจ้าของนะคะ ตอนก่อนหน้านี้คือจั่งลาวถามหั้นล่ะ เมื่อก่อนหน้านี้ พูดถึงความเป็นเจ้าของ เขาเอิ้นว่าจั่งใดดี แต่ถามว่าจริงๆ แล้ว ส่วนเรื่องราวของหมอร้องหมอลำนี่เนาะพี่น้อง เรื่องราวของศิลปิน เรื่องราวของนักแสดง หรือไผก็ตาม ล้วนแล้วแต่จะเพิ่งพาอาศัยแฟนคลับ เพิ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ความรู้สึกของผู้เพิ่นเป็นผู้สร้าง ความรู้สึกของผู้เพิ่นเป็นผู้ก่อตั้ง ความรู้สึกของผู้เป็นเจ้าของนะคะพี่น้อง ตรงนี้เมื่อเฮาเข้าใจคำว่าเจ้าของ เฮาเองก็จะเข้าใจตัวเพิ่นนำ แม่นบ่คะ ซึ่งก่อนหน้านี้จริงๆ แล้วเรื่องราวของหมอร้องหมอลำ การที่สิปั้นให้ดังขึ้นมาได้นี่ เป็นเรื่องราวที่ยากมาก หรือแม้แต่ก่อนหน้าที่สิมามีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บอสโจเองเพิ่นก็พยายามที่จะปลุกปั้นนางเอก ปลุกปั้นศิลปินในวง บ่ว่าจะเป็นไผนะคะพี่น้องนะคะ บ่ว่าจะเป็นตลก บ่ว่าจะเป็นนางเอก บ่ว่าจะเป็นไผจั่งใดก็ตาม นั่นคือสิ่งที่เพิ่นพยายาม จนในที่สุด ก็คือเพิ่นเองได้มาพบพ้ออีหล่า อีหล่าน้อยได้เข้ามา ในจังหวะที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นต้องการที่จะสร้างไผก็ได้ ที่จะบ่ไปจากเพิ่น ที่จะบ่มีผู้ใดมาว่ามาจากหั้น มาจากนี่ ประมาณนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ลำดับนะคะพี่น้อง ลำดับถึงความเป็นหัวจิตหัวใจผู้เป็นพ่อหัวหน้าวงซะก่อนเนาะพี่น้อง แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็บ่ได้หมายความว่าบ่ได้อาศัยแฟนคลับ ทั้งหมดทั้งมวลจากการสร้างก็ต้องการอยากจะเฮ็ดให้พ่อๆ แม่ๆ FC ชื่นชอบ แฟนคลับชื่นชอบ แฟนคลับยอมรับ แฟนคลับเห็นดีเห็นงามนำนะคะ จนในที่สุดก็ได้มาพบพ้อ จนในที่สุดก็ได้มาเกิดนะคะ เกิดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งที่พ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับ เพิ่นเห็นด้วย เพิ่นฮักนำ เพียรพยายามที่จะเฮ็ดคอนเทนต์เนาะพี่น้อง ซุมื้อนี้มันอยู่ในโลกของโซเชียล เพียรพยายามทุกสิ่งแนว บ่ว่าจะอยู่บนเวที บ่ว่าจะเป็นอยู่หลังเวที บ่ว่าจะเป็นอยู่บ้านนะคะ พาเฮาไปฮู้จักว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไผจั่งใด พาเฮาไปฮู้จักที่ไปที่มา ไปๆ มาๆ เฮาก็เริ่มเข้าใจ เห็นอกเห็นใจเด็กน้อยคนหนึ่ง และในที่สุดนั่นก็คือสิ่งที่พ่อหัวหน้าวงเพิ่นกะภูมิใจในสิ่งที่เพิ่นสร้างขึ้น แม่นบ่คะพี่น้องเนาะ ภูมิใจในสิ่งที่เพิ่นค้นหาขนขวาย จนในที่สุดได้พบได้พ้อนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยากนำเสนอ อยากให้หลายผู้หลายคนเข้าใจหัวอกผู้เพิ่นเป็นเจ้าของ หัวอกผู้เฮาเป็นผู้มาร่วมนะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็คือสิ่งที่มันเกิดอยู่ซุมื้อนี้ก็อยากให้สู่คน เข้าใจทั้งบทบาทความเป็นพ่อ ความเป็นเจ้าของ เข้าใจทั้งบทบาทของความเป็นผู้ชม เข้าใจทั้งบทบาทของความเป็นพ่อฮักแม่ฮัก เข้าใจทั้งบทบาทของความเป็น FC เนาะพี่น้อง นี่คือสิ่งที่นำมาฝากมาต้อนกันสำหรับเรื่องราวของพ่อโจ เรื่องราวของอีหล่าน้อย เรื่องราวของที่ไปที่มา เรื่องราวของสิ่งที่อยากให้หลายผู้หลายคนทำความเข้าใจในความเป็นพ่อหัวหน้าวงเพิ่นนะคะ ณ ตอนนี้เพิ่นก็มีวงสองพี่น้อง ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เฮาจะมอบให้เพิ่นก็คือสิ่งที่เฮาจะดูแลลูกสาวคนที่เฮาฮักนะคะ พร้อมกันนี้ก็คือเฮาก็เบิ่งก็แยงกันไป สำหรับวงสองก็คือวงที่ออกจาก DNA สาวน้อยเพชรบ้านแพง อันใดที่เฮาให้กันได้เฮาก็ให้เนาะพี่น้องเนาะ อันใดเฮาให้บ่ได้เฮาก็ซอยกันผลักดันนะคะ ก็คือเชิญชวนนะคะ อยู่ที่ดุลพินิจของพ่อๆแม่ๆ FC นั่นล่ะนะคะ สิ่งที่เว้ามาทั้งหมดนี่ก็คือ สิ่งที่อยากให้ฮับรู้ว่าอีหล่าน้อยก็ฮักพ่อคือกัน อีหล่าน้อยก็เป็นกำลังแรงใจให้พ่อคือกัน ฉะนั้นแล้วอีหล่าน้อยก็เป็นกำลังแรงใจให้กับวงสองนำ เพราะอีหล่าน้อยคือบอสน้อย พอเขามาไปๆมาๆก็คือลูกสาวของพ่อโจ แม่นสิบ่แม่นลูกบุญธรรมโดยถูกต้องตามกฎหมาย แต่เพิ่นก็ได้รับเป็นลูกสาวเพิ่นต่อหน้าสาธารณชน ต่อหน้าคนทั่วประเทศทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนั้นนะคะ พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ท่านใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามนำแน่ อยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้คลิปนี้เลยนะคะ ส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหล่าน้อยก็ได้ฝากช่องให้กับแอดเพ็ญ ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นทั้งสองคนนะคะ พี่น้อง เฮงๆปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABJ โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ